ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ลูกศิษย์ได้มากราบฟังเทศน์ท่านพระอาจารย์มหาบัว มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งได้กล่าวกับท่านพระอาจารย์มหาบัวว่าเขาไม่เชื่อว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์เพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ป่าไม่ได้เที่ยวธุดงค์ไม่ได้วิเวกตามป่าเขาลำเนาไพรและท่านเจ้าคุณนรรัตน์ไม่เคยออกจากวัดไปไหนเลยท่านอาจารย์พระมหาบัวก็ตอบว่าคนที่มีความรู้แค่ป.สาม จะไปมีความรู้เทียบกับชั้นป.เจ็ด ไม่ได้ คนมีความรู้ป.เจ็ด จะมีความรู้เทียบกับคนที่จบปริญญาตรีไม่ได้เพราะฉะนั้นจะไปด่วนสรุปอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าจิตปุถุชนย่อมไม่สามารถยังรู้ภูมิจิตภูมิธรรมของพระอริยบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งได้เลยแม้แต่ภูมิพระโสดาบันจะกล่าวไปใหญ่ถึงภูมิพระอรหันต์แล้วท่านจึงเล่าให้ฟังว่าขณะที่ลงมาจากกรุงเทพ ท่านไปพักที่วัดเทพศิรินทราวาสเมื่อท่านมาอยู่วัดเทพเป็นพระอาคันตุกะพระทุกรูปของวัดเทพจะต้องลงโบสถ์ทำวัดเช้าเย็นซึ่งท่านก็ได้ทำวัดเย็นเหมือนกับพระรูปอื่นๆด้วยท่านอาจารย์พระมหาบัวเล่าว่าวันนั้นท่านตั้งใจจะไปสนทนากับท่านเจ้าคุณนรรัตน์ท่านเพียงแต่คิดไว้ในใจขณะที่อยู่ในโบสถ์ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ได้หันมายิ้มกับท่านด้วยพอเสร็จจากทำวัดลูกศิษย์ลูกหาก็มากราบท่านกันอย่างมากมายครั้นพอที่เสร็จธุระแล้วเวลาก็ล่วงไปสามทุ่มเศษท่านก็ทราบว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์ไม่รับแขกที่กุฏิและเวลาดึกแล้วจึงไม่กล้าที่จะไปรบกวนท่าน วันรุ่งขึ้นท่านอาจารย์พระมหาบัวก็กลับอุดรโดยไม่ได้พบกับท่านเจ้าคุณนรรัตน์แต่ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ได้ถามพระที่ท่านอาจารย์พระมหาบัวไปพักอาศัยอยู่ด้วยว่าไหนว่าท่านมหาบัวจะมาสนทนากับผมผมรอท่านตั้งนานไม่เห็นมาพระท่านก็เล่าให้ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ได้ฟังดังที่กล่าวมาว่ามีลูกศิษย์มากราบท่านอาจารย์พระมหาบัวจำนวนมากท่านจึงไม่มีโอกาสที่จะมาสนทนากับพระเดชพระคุณและอีกอย่างเวลาก็มืดค่ำแล้วและทราบว่าท่านไม่รับแขกที่กุฏิท่านพระอาจารย์มหาบัวก็รู้สึกจะเกรงใจนี่ย่อมแสดงให้เห็นเด่นชัดว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์ได้ล่วงรู้วาระจิตของบุคคลต่างๆไม่เว้นแม้แต่ท่านอาจารย์พระมหาบัวนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากสำหรับปุถุชนอย่างเราๆท่านๆ ท่านพระอาจารย์พระมหาบัวได้กล่าวว่าใครจะมารู้วาระจิตของเราได้ นอกจากจะต้องเป็นผู้ที่มีภูมิธรรมปัญญาธรรมเสมอกับเราท่านพระอาจารย์อินถวายสันตุสโลแห่งวัดป่านาคำน้อยเคยพูดว่าหลวงตามหาบัวได้พูดถึงท่านเจ้าคุณนรรัตน์ว่าท่านเป็นพระอรหันต์กลางกรุงและเป็นพระที่สันโดษมากนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าธรรมแท้ไม่เลือกสถานที่ถ้าเป็นคนจริงถึงอยู่กลางกรุงก็ปฏิบัติได้